ฮัลโหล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 ท่านผู้ชมกันด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะก็มา test ระบบใหม่นะ ตั้งชื่อแล้วผมก็ SGV นะ ประมาณนี้นะชื่อย่อ เพลงเพราะดีนะ ไปเริ่มมัน โอ้ย เคยเล่นมานานมาแล้วนะเกมนี้ กูไม่ได้เล่นนานก็ยากเหมือนกันเนี่ย โอ้ย ไม่ได้เล่นนานนะเล่นยากเหมือนกัน หายจาก เกมคอมเลยนานมากแล้วตั้งแต่ป.6 โอ้พวกนี้ถึกจังวะ เออ อ่ะ โอเคนะก็หมูไม่ได้เล่นนานอันนี้คืออะไรอัพปืนนะ ใช่ไหม ไปด่านต่อไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งพุ่งมาทำไมวะ จิ้ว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  โอ้ยไอ้ยานเล็กๆ เออเก็บไปตายไปด้วย เยอะเกิน เออ โอ้ยตายเลย โอ้โหมีปืนใหญ่ด้วย โอเคจบไปอีกด่านนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงเกมรู้สึกว่าจะดังไปไหนเนี่ย ทำอะไรได้เนี่ย เหมือนมาให้อัพทุกอย่างเนาะ อ๋อนี่มีตังค์อยู่ตรงนี้ด้วยอ๋อซื้อ missile ลูกใหญ่ลูกใหญ่น่าจะมัน โอเคหมดตังค์ละไปต่อ เฮ้ยด่านยิงอุกกาบาตปะเนี่ยไม่ใช่ โบ้ง เฮ้ย เราเล็กแม่งไวชิบหายเลย เดี๋ยวใจเย็น เอ้ย โดนผ่านอีกแล้ว เอาผ่านเอายากอยู่นะ แม่งมาเยอะมาก กูจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โอเค ไปจบไม่จบเลยเหรอ โอ้ย ไปแดก ซื้อได้อีกนะ โอ้เราก็เล่นไม่เยอะเนี่ยแต่มันขึ้นมาเล่นหมดเลยเนี่ย2,700 2,700นี่หมดเลยเหรอ เอาตัวเล็กไปก็ได้ ตัวเล็กก็ซื้อเยอะอยู่ อันนี้คืออัพเหรอ อันนี้เงินโอ้อัพ โอเคเงินหมดละ ไปต่อกัน ไม่ได้เล่นนานเพิ่งรู้เนี่ยมันอัพได้ด้วย เออ มา เอ้ยอัพเล็กๆแม่งไวยังวะ เฮ้ยมีตามเป้าหมายวะ นี่ตามเป้าหมาย กูตามเป้าหมายตัวด้วย มันจะแพงแน่นอน กูมันก็เยอะเกิน เคยหมด เฮ้ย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  แม่งเยอะเกิน แล้วยางยิงเลเซอร์ด้วย โอ้ย บอลหรือเปล่าเนี่ย กูโดนยิงรัวเลย เฮ้ยระเบิดละ บอสแน่นอน บอสแน่นอนโอ้โห จบชนะ เมื่อกี้ตัวไหนตัวนี้นะโอ้โห450ใช้รัวๆใช้จนหมดอ่ะ เอาไว้พอเท่านี้ก่อนก็ได้เนาะ พอเท่านี้ก่อนพอเท่านี้ก่อน อ้าว เยอะเกิน มันน่าจะเพิ่มกระสุนออกได้กันแหละ ออกเรือ3โอ้ย ผ่านอีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ตายเลย เราเหลือ2ชีวิตแล้วเนี่ย เดี๋ยวช่วงนี้ฐานมาอย่างแน่นเลย ตาย โอ้ระเบิดอีกแล้ว จบสักทีจบยังวะ ไม่จบนะ เฮ้ยจบแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้โหจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็เทสเท่านี้พอนะ แล้วมันออกไหนอ่ะ ออกไงเนี่ย อันนี้เราเลือดอันนี้เกาะ